เรามาหาทองนะทุกคน
Like this. I haven't done it in 40 years, and you kind of look for gold. Ah! Right on my fucking, it's all right, right on my nose. And you kind of go, you start looking for gold.
อ๋อ
You kind of washes the rock a little bit, and you kind of pour it out, and this kind of catches it. You kind of
โอเค Where is my gold? มาหาทองได้แต่หินนะคะ <laughs> ลองมาร่อนเล่นๆดู Where is my gold?
Back at the campsite.
Huh?
I said back at the campsite.
I want my gold.
Oh, well, there's more sand.
You like to stay in the sand?
Yep.
Oh. Oi, heavy.
Yeah, it's too much.
<laughs> And then like this.
Yeah, you kind of look around in it. You kind of use those, see those things around? They keep the rocks from kind of going out real fast. You kind of use that to catch it.
อ๋อ
I think you got like too much crap in there. Yeah, you look for the gold looking sparkling stuff.
You kind of don't do it like that.
เอา ไม่ I never done that before.
Well, here, let me show you. Just a little bit in there, and you kind of.
I don't need that much. I need 1 baht, darling.
Oh, okay.
ไม่ต้องการเยอะ ขอแค่1 บาทพอ เดี๋ยวพี่ไม้จะขับรถผ่านตรงนี้นะคะ <laughs> บอกทาง ได้ไหม โอ้โห ตรงนี้ก็แคมป์ได้นะทุกคน มีที่เยอะแยะ ตรงนี้ก็มีที่ก่อไฟ แถวนั้นก็ใช่หมดเลย แต่เราเลือกที่จะมาแคมป์ตรงนี้ เห็นไหมมีเต็นท์เราอยู่ ไปขับรถเลาะมองนั่นเลาะมองนี่ ในป่านี่ละ กลับมาแล้ว นี่ที่แคมป์ตรงนี้คือแบบว่า <laughs> ต้องบอกว่าวิว100 ล้านนะคะทุกคน โคตรโชคดีเลยนะเนี่ย ได้มาแคมปิ้งแบบนี้ สวยงามมาก เนี่ย มาดูไอ้นี่ <laughs> สะพานข้ามแม่น้ำโขงของพี่ไม้นะคะทุกคน นี่ <laughs> จะข้ามไปฝั่งนั่น สวยงาม สวยงาม นี่แต่หม่องงามๆน้ำก็ใสใสเย็นเย็น มันเก็บผักมาผมก็แช่เนี่ยแช่ในน้ำน่ะ มันก็ยังสดคือเก่าทุกคน สวยเนาะ สะพานข้ามน้ำพี่ไม้ โอ้เพิ่นสิเอารถเข้าฮ่ม นั่นบ่ โอ้โอ้โอ้อย่าตกเด้ออย่าตกเด้อ <laughs> ยืดขาดิ <laughs> เรากำลัง เดินไปหาดอกบิ้วตี้ริเวอร์นะคะ จะไปเย้ ในที่สุดเราก็มาถึงละ ตรงที่แบบวันแรกที่เรามานะคะ นี่ นะลายทุกคนพูดนะ สีม่วงเต็มไปเบิดเลย คือแบบมันมีแต่หินได้เนี่ย เราก็ยังแบบขึ้น ทั่วที่ทั่วแดนงามพร้อม ฮะ ต้นนี้คืองามแท้นี่ คน ดูสิเนี่ย แต่หิน แห้งน้ำก็บ่มีเนี่ยแต่ปกติต้องมีน้ำ เออ เขาก็ยังขึ้นเนาะ เอาให้ดูใกล้ๆ เนี่ยมีผึ้งด้วย ไปไหน ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราเดินมากับไก่เป็นไดโอ้ย สวยจุงเบย โอ้ย สวยจุงเบย ดูวิว ตรงนี้ก็สวย เมื่อวานเนี่ยว่าสมาแคมป์ตรงนี้มีรถจอดอยู่ เขากลับไปแล้ว Look at my cameraman. He changed his mind now.
Yeah.
บอกฉันให้ยูมาเป็นตากล้องนะ บอกร้อนเกินไป ขอนั่ง
This is the only shade I've seen. This is
<laughs> เขาบอกว่าหม่องที่มีผัก แต่มันมีฮ่มแบบนี้บ่มี
I'm putting stake up here. Yeah, perfect.
โอ้ย ใส่ยากเด้อพ่อใหญ่อันนี้ค่ะ
Yeah.
โอ้ ตรงนี้เจอ ดอกไม้หลายๆพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปขุดข้างใน ดูนะคะ ใช่หมดเลย ออกเต็มเลย สิเอากอนี่บ่ทันได้ออกดอก สิขุดมือปลูกค่ะ อุ้ย เขาก็เก่งเด้ <laughs> ทนนะเนี่ย นี่ตั้งแต่ขี้หินก็ยังยืน ยังใหญ่ให้ได้ คือ阿拉斯ก้า หินหลายเพราะว่าเขาเจ้าสมัยตะกี้นะ เขาขุดทองอะนะ เจอทองนะแม่เนาะ <laughs> แม่เมื่อกี้นี้ นึกว่าเจอทอง โอ้ย โอ้ มันถอนได้อยู่ นี่ จะเอาเมื่อปลูกค่ะ เพราะว่ามันกินแล้วมันอร่อยมาก อยากได้ต้นแบบว่า อันนี้ก็ได้ ที่แบบว่าบ่ทันได้ออกไอ้ดอกนี่นะ เก็บมาปลูกแล้วก็สิเก็บเมือไว้กิน เมือเป็นเฮ็ดสลัด มันอยากได้แบบเป็นกอนะทุกคน ถ้าเขาขึ้นแบบเป็นกอเนี่ย โอ้ เราจะได้ยกกอไปเลย หลายอีหลี ตรงเนี้ย คนเรียกว่าบริเวณนี้คือแบบดอกไอ้บิ้วตี้ริเวอร์ ถ้าดอกไฟเออร์วีดอีกฝั่งหนึ่ง บ่ค่อยมีเด้ไฟเออร์วีดเนี่ย เขามักอยู่ใกล้แม่น้ำเนาะ สมชื่อเขาหั่นล่ะ เห็นไหมเนี่ย ทั้งที่แบบมีหินมีหยังเด้นะ ดอกลิงเพิ่นอยู่พู้น อย่าไปไกลนะเพิ่นว่า เห็นไหมเนี่ย เยอะเลย ใช่หมดเลย ใช่หมดเลย บานละ อู้ นี่ไง อู้ หลายคักหลายนี่ โอ้ย พี่น้อง หลายคักหลายนี่ เก็บตรงนี้ก็ได้ ได้บ่น้อ เสียมเก็บไว้เดี๋ยวหาย ถอนเอาพี่น้อง
Wow. Ready to head back? Okay. Yeah. What? Tired? Yeah. You want me to be cameraman?
Hot.
That'd be good. Nice,
Hot, hot.
nice and cool here.
เหนื่อยร้อน Where's it go? อยู่เดี๋ยวสิย่างกลับแล้วค่ะทุกคน เดินกลับแล้วก็จะเก็บไปพักเมื่อไว้กินพร้อมเพราะว่ามื้ออื่นเช้าสิว่าสิกลับแต่เช้านะนะก็เลยต้องเก็บตอนนี้ค่ะ เก็บเว้น แต่ว่าแช่น้ำเย็นเว้นเนี่ยบ่เป็นหยังเลยค่ะน้ำใน creek เนี่ยปานอยู่ในตู้เย็นเย็นเย็นผักตั้งแต่ฝนมามื้อแรกฝนเก็บฝนก็แช่เว้นเขาก็ยังอยู่คือเก่านะเดี๋ยวจะเก็บไปไว้กินหลายๆค่ะ ไปแล้วค่ะ ตัดเมื่อกินเด็ดบัดทีนี้ <laughs> ตัดเมื่อกิน นี่วะ
Mm.
นี่ You can eat it fresh.
Right. God damn, it got through my thing.
ก็ยังกินผักกระถินนี่แหละ
Sorry. Sorry.
แต่ไม่มีกลิ่นกระถินนะคะ
Bit my ear.
What you say?
Damn mosquito got through my thing and stung my ear a little bit. Both my hands are full, so I can't really do anything.
คะ ใส่น้ำไว้หน่อยนึง นี่ก็แช่น้ำไว้เห็นไหม นี่ยังสดคือเก่าอยู่ค่ะ เพราะว่าน้ำเขาเย็นมาก ทุกคน <laughs> เราเดินมาเข้าห้องน้ำนะคะ จากไอ้ที่แคมป์ของเรานะคะ ก็คือถนนขึ้นไปตรงนี้ แล้วก็ไปทางนี้ ประมาณเดินมาประมาณ 15 นาทีได้ เกือบ 20 นาที มาเข้าห้องน้ำนี่ <laughs> อันนี้คือห้องน้ำสาธารณะนะคะ เป็นส้วมซึมค่ะ เอ๊ะ จะเดินกลับแล้วนะคะ อันตอนแรกนี่ย่างมาถนนค่ะ เดี๋ยวขากลับสิย่างเลาะข้างล่างนี่ เลาะแม่น้ำไป แล้วก็ไปข้ามไอ้สะพานที่พี่ใหม่เฮ็ดนะคะ แกบอกว่าเราน่าจะเลาะแม่น้ำน่าจะเร็วกว่าเพิ่นว่า เนี่ย จะเดินกลับแล้วนะคะ มาปลดหนัก <laughs> โอ้ย สวย อะไรนะข้างบนน่ะ เครื่องบินแน่เลย โอ้ย บ่อึดพี่น้องหม่องแคมป์มาสิแคมป์ตรงใดก็ได้พุ้นน่ะ โอ้ย อิจฉาคนอยู่阿拉斯ก้าเนาะ นี่คือแบบว่า ความฝันของหลายๆคนเลยนะทุกคนที่อยากจะมาแคมป์อย่างเงี้ย Right there, baby. Handsome.
What?
Cross over there or what?
No, let's just go this way.
Okay. ไปเบิ่งแม่น้ำ ทุกคน ตรงนี้นะลึกลึกทุกคน นี่ เป็นตาแช่น้ำขนาดเลยตรงนี้ ถ้าสมมติว่าน้ำบ่เย็นนะ โอ้โห มุมนี้คือแบบน่าแช่มากเลย เสียดาย ขณะนี้เป็นเวลา 3 ทุ่มนะคะ แบบว่า โอ้โห 3 ทุ่มยังแจ้งจ่างป่าง <laughs> ก็คือหน้าฮ้อนก็สิบ่มีแล้วเนาะ กลางเว็น เอ้ย <laughs> กลางคืนมีแต่กลางวันนะคะ พระอาทิตย์กำลังขึ้นนะคะ นี่ พระอาทิตย์ได้นี่ พระอาทิตย์ขึ้นเที่ยงคืนน่ะ ตอนนี้ ทุกคนดูเราเก็บมา เอามาแช่ ยังสดอยู่เลย นี่ก็2 วันแล้ว ยังสดอยู่เลย สุดยอดมาก น้ำแข็งไอตู้เย็นธรรมชาตินะคะ สวย เรากำลังจะเก็บของกลับบ้านแล้วนะคะ ทำไมกำลังจะเก็บเต็นท์